สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TCityzens เล่นข่าวแมนซิตี้วันนี้อยู่กับตากันอีกเช่นเคย กับการรายงานข่าวแล้วก็อัปเดตข่าวสาร ความเคลื่อนไหวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ประจำวันที่ 13 กรกฎาคม พศ 2564 วันนี้มีข่าวสารเกี่ยวกับตลาดนักเตะมาอัปเดตกันมากมายครับผม เรือแจ้งต่างดาวไม่เอากรีซมันน์แล้วก็เบนเข็มยื่นซื้อฮาแลนด์ ซิตี้สนใจฟูลแบ็กซ้ายจากฟูลแลมและนี่ก็เป็นประเด็นทั้งหมดที่จะมาพูดคุย ในวันนี้ครับผมเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงยังมีประเด็นเล็กน้อย ประเด็นเล็กๆน้อยๆอีก สัก 1-2-3 ประเด็นที่ตาก็ได้ คัดเอาไว้แล้วก็จะมาพูดในรายการในวันนี้นะครับก่อนอื่นที่จะไปฟังข่าวกันนะครับทุกคนก็อยากจะย้ำเตือนเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 ในเมืองไทยวันนี้ก็ยังมีผู้ติดเชื้อ มากอยู่ประมาณ 8,500 บวกนะครับผม ก็อยากจะย้ำเตือนว่าสำหรับแฟนๆช่องแล้วก็เพื่อนๆที่ผ่านมารับชมใครที่จะออกไปทำงานข้างนอกบ้านก็อย่าลืมใส่แมส2ชั้นแล้วก็ เจลแอลกอฮอล์แล้วก็หรือสเปรย์แอลกอฮอล์ก็ได้นะครับผมติดตัวไปด้วยจะเป็นการช่วย ลดการติดเชื้อได้อย่างดีเลยนะครับก็เป็นห่วงทุกๆคนนะครับผมอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ก็ไปฟังข่าวกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ปรึ๊บ ปรึ๊บ ข่าวแรกครับผมเป็นอย่างที่พาดหัวข่าวไว้เป็นเรื่องของดีลกรีซมานจากบาร์เซโลนาที่เมื่อประมาณ 1-2 วันที่แล้วตาก็ได้มีการพูดคุยถึงประเด็นนี้ในคลิปอัปเดตข่าวสารไปเกี่ยวกับดีลของอองตวนกรีซมานแล้วก็มีแฟนๆช่องได้ถาม ถึงประเด็นของกรีซมันเข้ามาเช่นกันแล้วก็ตาก็ได้ตอบคำถามไปบ้างแล้วแล้ววันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวของ ดีลกรีซมันมาให้เพื่อนๆได้อัปเดตกันครับวันนี้ก็ เป็นข่าวจากทาง Manchester Evening News ซึ่งเป็นสื่อท้องถิ่นของสโมสร Manchester City แล้วก็ประจำท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ด้วยก็ได้ตีข่าวออกมาครับว่า ทางแมนซิตี้เนี่ยไม่สนใจที่จะยื่นซื้ออองตวนกรีซมันในตลาดซัมเมอร์นี้รวมไปถึง ไม่สนใจด้วยที่จะเอากรีซมันมาเป็นส่วนหนึ่งของ swap deal ของ ในการแลกเปลี่ยนนักเตะซิตี้ไปยังบาร์เซโลนาเช่นไอเมริกลาปอร์ตนั่นเองอันนี้ก็เป็นการรายงานมาจากไซมอน บาสคอฟสกี้นะครับผมเป็น Senior Manchester City Writer ของ Manchester Evening News นั่นเอง โดยเนื้อข่าวครับผมก็บอกว่า ทางบาร์เซโลนาเนี่ยได้รับแจ้งว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยไม่สนใจที่จะซื้ออองตวนกรีซมันในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเอง หลังจากที่ซิตี้เสียอาเกโรให้กับบาร์เซโลนาไปก็เหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองสโมสรเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าแน่นแฟ้นแล้วก็กลับมาอุ่น อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่บาร์เซโลนานั้นเปลี่ยนประธานสโมสรจาก บาโตเมลเป็นจัวลาปอต้าซึ่ง ลาปอต้ากับเป๊ปกวาร์ดิโอลาแล้วก็ทีมงานที่ แมนเชสเตอร์ซิตี้อย่าง ซิกิเบเกริสไตน์ผอ.กีฬาของซิตี้รวมไปถึงบอร์ดของซิตี้ นั้นเคยทำงานที่บาร์เซโลนาแล้วก็รู้จักมักคุ้นกับทางจัวลาปอต้าเป็นอย่างดีแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีจึงมีการตีข่าวก่อนหน้านี้ว่าซิตี้นั้น สนใจที่จะ ทำสัญญาหรือว่าทำ swap deal กับทางบาร์เซโลนาโดยการ ยื่นซื้ออองตวนกรีซมันแล้วก็ เป็นการ swap deal ระหว่างไอเมริกลาปอร์ตที่ทางบาร์เซโลนาก็สนใจนักเตะ ของซิตี้เช่นเดียวกันนะผมแต่ว่าล่าสุดครับสื่ออย่าง Manchester Evening News ก็ได้ ตีข่าวออกมาว่าไม่มีข้อเสนอหรือว่าไม่มีความสนใจแบบนั้นจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองรวมไปถึงไม่มีความสนใจจากเป๊ปกวาร์ดิโอลาไปถึงตัวของกรีซมันเองด้วยโดยข่าวนี้ก็น่าจะเป็นที่ชัดเจนแล้วครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นไม่ได้มีเป้าหมายหลักเป็นอองตวนกรีซมันอย่างที่ได้มีข่าวหรือว่ามี gossip เมื่อประมาณ 1-2 วันที่ผ่านมานั่นเอง โดยจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่แจ้งแล้วก็อย่างที่คุยไปเมื่อคลิปก่อนๆอองตวนกรีซมันเองมี อายุที่เยอะแล้ว 30 ปีแล้ว แล้วก็น่าจะไม่ตอบโจทย์กับแผนการทำทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาแล้วก็แผนการทำทีมของทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนั่นเองครับผม เอาเป็นว่าข่าวของกรีซมันก็ เปอร์เซ็นต์ก็ยิ่งลดลงไปเรื่อยๆนะครับผมหลังจากที่ตอนแรกผมคิดว่ามีประมาณสัก 10-15% ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ไม่ถึง 5% แล้วสำหรับกรีซมันน่าจะตัดรายชื่อของกองหน้ารายนี้ออกไปได้ในตลาดนักเตะนี้นะครับผม ต่อมาเป็นข่าวเชื่อมโยงกันเช่นกันครับผม หลังจากไม่เอากรีซมัน ก็เมื่อวานมี ข่าวอัปเดตเกี่ยวกับ เออร์ลิง เบลท์ ฮาแลนด์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ตลาดกองหน้าตลาดนักเตะที่ซิตี้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ก็คือ แฮร์รี่เคน กับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ ที่เป็นเป้าหมายหลักๆของแมนซิตี้ในตลาดซัมเมอร์นี้ในตำแหน่งกองหน้านะครับผม ก็จริงๆแฮร์รี่เคนเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักที่หลายๆสื่อเนี่ยคาดการณ์แล้วก็ tier หนึ่งต่างๆก็คิดว่าแฮร์รี่เคนน่าจะเป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันที่สเปอร์ได้ปัดข้อเสนอยื่นซื้อของซิตี้ไปแล้วหนึ่งรอบ แล้วก็ไม่รู้ว่าข้อเสนอถัดๆไปเนี่ย ทางสเปอร์จะเรียกเงินเท่าไหร่ แล้วก็ข้อเสนอของซิตี้ที่ยื่นซื้อแฮร์รี่เคนไปเนี่ย จะพอใจกับสเปอร์หรือไม่ก็เลยมีข่าวออกมาว่าซิตี้เนี่ย พร้อมที่จะเบนเข็มไปหาเออร์ลิง เบลท์ฮาแลนด์ในตลาดซัมเมอร์นี้อย่างเต็มตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นการรายงานจาก Manchester Evening News เช่นกัน เป็นข่าวประเด็นที่เล่นเกี่ยวกับ เมื่อวันจันทร์ เมื่อวานนะครับที่ผ่านมาทาง ที่ดอร์ทมุนด์ก็เป็นฮาแลนด์ที่ไม่ได้ไปรายงานตัวที่ แคมป์ฟิตเนสของทางดอร์ทมุนด์ก็เลยมี ทางผอ.กีฬาของดอร์ทมุนด์เนี่ยมาพูดเหมือนอารมณ์ติดตลกให้สัมภาษณ์ว่าอ๋อฮาแลนด์เขาอยู่ที่อังกฤษแล้ว เหมือนแบบทางดอร์ทมุนด์เองเขาก็รู้ครับว่าทางสโมสรในอังกฤษเนี่ยมีความสนใจ ทางเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์อยู่แล้วก็เลยพูด ให้สัมภาษณ์เชิงติดตลกไปว่าอ๋อ ฮาแลนด์ไม่มารายงานตัวหรอกฮาแลนด์อยู่อังกฤษแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยฮาแลนด์ไม่ได้อยู่อังกฤษนะครับเขาเป็นแบบ พูดอารมณ์แบบแซวๆขำๆติดตลกไป แต่ว่าเรื่องที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นยื่นซื้อเนี่ย หรือว่ามีความสนใจเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องจริงแล้วก็น่าจะเบนเข็มไปทางฮาแลนด์พอสมควรแล้วเนื่องจากอันนี้ก็เป็น Manchester City News ที่เป็น ทวิตของ Manchester Evening News เช่นกันก็ได้บอกว่า คันดูนอมุลบารักเนี่ยพร้อมที่จะยื่นซื้อคันดูนเนี่ยเป็น ประธานสโมสรของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ได้ยื่นซื้อพร้อมที่จะยื่นซื้อฮาแลนด์เนี่ยเป็นจำนวนเงิน130ล้านปอนด์แล้ว นะครับผม130ล้านปอนด์นะครับหรือประมาณสัก150ล้านยูโรนั่นเอง ก็ จะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ต้องมารอดูเพราะว่าจริงๆฮาแลนด์เนี่ย มีความสนใจจากทีมในพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งทีมก็คือทางเชลซีที่ค่อนข้างจริงจังเป็นอย่างมาก แล้วก็หลายๆสื่อที่ผมหาข่าวมาเนี่ยเชลซีค่อนข้างจริงจัง เนื่องจาก ประธานสโมสรของเชลซีอย่างโรมันอับราโมวิชเนี่ยมีความชื่นชอบในตัวเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์เป็นทุนเดิมแล้วก็ชื่นชอบฮาแลนด์เป็นอย่างมากเลยที่จะลงมาทำ ในดีลของฮาแลนด์เองแล้วก็มีความสนใจที่จะซื้อฮาแลนด์จริงๆรวมไปถึงมีหลายสำนักครับที่ตีข่าวว่าเชลซีนั้นพร้อมที่จะยื่นซื้อฮาแลนด์ ด้วยเม็ดเงินถึง175ล้านยูโรซึ่งมากกว่าเงินจำนวนนี้ของซิตี้นะครับซิตี้130ล้านปอนด์เนี่ยเท่ากับประมาณ150นิดๆยูโรแต่ว่าเชลซีจะยื่นซื้อ175ล้านยูโรซึ่งมากกว่านะครับก็เราต้องมาดูกันครับสำหรับดีลกองหน้าแล้วก็ดีลฮาแลนด์ด้วยว่า สุดท้ายแล้วบทสรุปเนี่ย ตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้เนี่ยแมนซิตี้จะได้กองหน้าคนใหม่หรือไม่อันนี้ก็เป็น ข่าวของฮาแลนด์นะครับผมต่อมาก็เป็นข่าวที่ เรียกว่า เชื่อมโยงกันเหมือนกันเกี่ยวกับกองหน้าแล้วก็ฮาแลนด์ด้วยอันนี้เป็นมหากาพย์ฮาแลนด์นะครับตอนนี้อยู่ในมหากาพย์ฮาแลนด์อยู่ ซึ่งหลายๆข่าวในวันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับฮาแลนด์แล้วก็กองหน้าเลยครับต้องฟังแบบ อาจจะยาวนิดนึงแต่ว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยเนื้อหาแล้วก็ การอัปเดตนะครับผมอันนี้ก็เป็นแพทริกแบเกอร์เป็นทวิตของทางแพทริกแบเกอร์เป็นนักข่าวจากสปอร์ตวันนะครับผมสปอร์ตวันเนี่ยเป็นสื่อของทางประเทศเยอรมนีซึ่งทางแพทริกแบเกอร์ก็เป็นนักข่าวของ สำนักข่าวนี้เขาได้ทวิตในทวิตส่วนตัวของเขาว่า Chelsea is next วงเล็บ next to Man City and Real Madrid club Erling Haaland could imagine to play ก็คือ เชลซีแล้วก็เป็นเชลซีเนี่ยเป็นอีกสโมสรหนึ่งที่เรียกว่าฮาแลนด์เนี่ยจินตนาการภาพตัวเองเล่นให้กับสโมสรได้นะครับก็คือทั้งซิตี้เชลซีเรอัลมาดริดเนี่ยเป็น3สโมสรที่ฮาแลนด์อยากไปเล่นแล้วก็ จินตนาการภาพตัวเองออกว่าถ้าไปเล่นเนี่ยแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งนี่ครับอย่างที่ผมบอกก็175ล้านยูโรนี่ เป็นตัวเลขที่เชลซีนั้นมีความจริงจังที่จะยื่นซื้อแล้วก็ซิตี้นั้นต้องสู้กับเชลซี อย่างหนักแน่ถ้าจะเอาฮาแลนด์ในซัมเมอร์นี้นะครับก็ต้องมารอดูกันว่า เม็ดเงินน่าจะไปถึงตรงไหนนะครับผมก็ บอกเลยว่าคนนี้นี่เป็น hottest guy in the summer transfer นี้จริงๆนะครับเพราะว่า ค่าตัวเขานี่พุ่งไม่มีหยุดจริงๆเพราะว่าส่วนหนึ่งด้วยมาจากเอเจนต์ของเขาอย่างมิโนไลโอล่าที่เป็น หลายๆคนก็รู้ว่าเป็นเอเจนต์ที่แบบ หน้าเลือดนะครับแบบ เป็นเอเจนต์ที่ทำทุกอย่างได้เพื่อให้นักเตะแบบได้ข้อเสนอที่ดีที่สุดแล้วตัวเองก็ได้เงินกินเปล่าด้วยนะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่า ฮาแลนด์วัย 20 ปีจะได้ย้ายออกจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในซัมเมอร์นี้หรือไม่นะครับผม ต่อมาครับผมเป็นข่าวซื้อขาย โอ้ยังเป็นข่าวที่เชื่อมโยงกันอีกครับผม ผมคัดมาหลายข่าว มันเชื่อมโยงกันอีกแล้วครับก็คือจริงๆข่าวนี้เนี่ยเป็นสื่อที่ผม เอามาก็คือ The Sun จริงๆ The Sun เป็นสำนักข่าวที่ เรียกว่าเป็นสื่อ gossip สาย gossip ของทางอังกฤษเทียวเดียวกับพวก Daily Mail Daily Star The Sun นี้จะอยู่เป็นข่าว gossip ซึ่งบางข่าวหลายข่าวไม่น่าเชื่อถือครับอาจจะแบบประมาณ10ถูก1อะไรอย่างนี้นะ The Sun แต่ว่า ประจวบเหมาะวันนี้มัน The Sun เหมือนฟอร์ม peak ยังไงก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าเขียนข่าวแบบว่าเชื่อมโยงทุกข่าวที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้แบบว่าเหมือนรวมประเด็นเอาไว้แล้วก็เลยต้องมาพูดนิดนึง The Sun เขาตีข่าวมาอย่างนี้ครับว่า แมนซิตี้เนี่ยแจ้งบาร์ซ่าว่าไม่เอากรีซมันเหมือนข่าวแรกแล้วก็เบนเข็มจริงจังไปที่จะเพิ่ม step ในการจริงจังไปที่แฮร์รี่เคนแล้วก็เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ ซึ่งมันตรงกับข่าวที่ผมรายงานไปก่อนหน้านี้ครับผมเดอะซันก็เลย เรียกว่าวันนี้ top form เหมือนรวมประเด็นผูกเอาไว้ในข่าวเดียวนะผมว่า เรียกว่า จริงๆแล้วสำหรับใครก็ตามที่ฟังข่าวเดอะซันหรือได้ข่าวจากเดอะซันเนี่ยก็ต้องกรองนิดนึงนะครับแต่ว่าข่าวนี้ผมเอามาเล่นเพราะว่ามีประเด็นที่เชื่อมโยงกับข่าวก่อนหน้านี้ที่มาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนั่นเอง ก็สรุปก็คือเดอะซัน คิดเห็นแล้วก็ตีข่าวออกมาตรงตามประเด็นที่ผมได้หยิบยกมาข้างต้นครับเกี่ยวกับประเด็นของฮาแลนด์ที่ซิตี้เบนเข็มไปสนใจจริงๆรวมไปถึงก็อยากจะยื่นซื้อเคนแล้วก็จริงจังกับเคนอีกสักหนึ่งรอบว่าจะทำการซื้อได้หรือไม่รวมไปถึงก็แจ้งกับทางบาร์เซโลนาแล้วว่าไม่เอากรีซมานนั่นเองไม่สน swap deal ด้วย ไม่ซื้อด้วยนั่นเอง ต่อมาเป็นข่าวอีกหนึ่งข่าวครับผมเกี่ยวกับ แบ็กซ้ายนะครับผมที่เราก็มีข่าวมาสักระยะหนึ่งแล้วจริงๆมีข่าวกับนูโน่เมนเดสของทาง Sporting Lisbon แต่ว่าอาจจะติดเรื่องค่าตัวที่อาจจะเยอะกว่าทางนักเตะรายนี้ที่มีข่าวด้วยอย่างแอนโทนีโรบินสันเป็นแบ็กซ้ายของทางฟูลแลมนะครับผมก็ฟูลแลมเนี่ยตกชั้นไปนะครับเมื่อ ฤดูกาลที่แล้วแต่ว่าเจ้าตัวเองยังได้รับความสนใจจากหลายๆทีม ซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ซิตี้ที่สนใจโรบินสันแต่มีวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ด้วยที่ เป็นคู่แข่งซิตี้นะครับผมถ้าหากซิตี้สนใจจริงๆโดยโรบินสันเนี่ย อายุ 23 ปีนะครับผมเป็นชาวอเมริกันลงเล่นเมื่อฤดูกาลที่แล้วไป 28 นัดเป็นตัวจริง 24 นัด แล้วก็ มีค่า เรียกได้ว่าฟูลแลมเนี่ยน่าจะเรียกค่าตัวของโรบินสันเนี่ยประมาณ 10 ล้านปอนด์นะครับผมทาง ตามที่สื่ออย่าง ดิเมลเลอร์ ที่ลงข่าวนี้เนี่ย ตั้งเอาไว้ประมาณ 10 ล้านปอนด์คิดว่าฟูลแลมน่าจะตั้งไว้ 10 ล้านปอนด์นี้ต้องมารอดูกันว่า 10 ล้านปอนด์จริงเปล่า แล้วก็ซิตี้สนใจจริงหรือเปล่านะครับผมแต่ว่า ผมรู้สึกว่า ทางแอนโทนีโรบินสันเนี่ยก็มีข่าวกับซิตี้มา แบบกระปิดกระปอยสักระยะหนึ่งแล้วอาจจะมีความสนใจจริงๆก็ได้ นะครับผมต้องมารอดูว่า จะ ได้ย้ายทีมมาซิตี้หรือไม่แต่ว่าทางความสำคัญของตำแหน่งที่ซิตี้ต้องการในซัมเมอร์นี้จริงๆอาจจะไม่ใช่แบ็กซ้าย เพราะว่าแบ็กซ้ายเนี่ยจะซื้อมาได้ผมคิดว่า เป๊ปเองซิตี้เองอาจจะต้อง ซื้อก็ต่อเมื่อขายเบนจามินเมนดี้ได้ซึ่งเบนจามินเมนดี้มีข่าวกับอินเตอร์มิลานก่อนหน้านี้ ก็ต้องมารอดูกันว่า ขายได้ไหมถ้าขายได้จะเอาคนไหน ระหว่างนูโน่เมนเดสที่เคยมีข่าวของ Sporting Lisbon กับ ทางคนนี้แอนโทนีโรบินสันที่เรามีข่าวอย่าง ล่าสุดตอนนี้นะครับผมของฟูลแลมนั่นเองก็เพื่อนๆเคยดูฟอร์ม คนไหนก็ชื่นชอบคนไหนก็นั่นแหละครับก็ จริงๆใครย้ายมาก็เชียร์หมดทุกคนแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งเป้าหมายในตลาดซัมเมอร์นี้ที่สำคัญที่สุดของเรานั่นเองนะครับผมต่อมาเป็นข่าวสุดท้ายเป็นเรียกว่าคอลัมน์ Team of the Tournament ของ Euro 2020 ซึ่ง มีนักเตะของทาง City เนี่ยติด ทีมยอดเยี่ยมของทางสื่ออย่าง The Guardian ถึง น่าจะ3คน 2 คนครับผมเป็นทาง คายวอลเกอร์ทางแบ็คขวาเนี่ยนะครับก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมแข็งแกร่งรวดเร็วเติมเกมบุกมีส่วนร่วมกับประตูแล้วก็การขึ้นเกมของอังกฤษในยูโร 2020 นี้เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ รวมถึงอีกหนึ่งคนที่มาจากค่ายแมนซิตี้ก็หนีไม่พ้นราฮิมสเตอร์ลิง ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในหลายๆนัดแต่ว่าอาจจะไม่ได้เปรี้ยงป้างในนัดชิงชนะเลิศนะครับก็ยินดีกับทั้งสองคนด้วยครับที่ติดทีมยอดเยี่ยมนะครับ และนี่ครับก็เป็นข่าวทั้งหมด ข่าวซื้อขายอัปเดตตลาดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ประจำวันนี้นะครับก็สำหรับ แฟนๆเรือใบสีฟ้าสำหรับใครก็ตามที่ผ่านมาดูคลิปตาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะครับผมใครที่สนใจหรือเป็นแฟนคลับแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิ่งต้องกดไลค์กด Subscribe นะจะหาข่าวคัดข่าวที่น่าเชื่อถือมารายงานแล้วก็อัปเดตให้กับแฟนๆเรือใบสีฟ้าได้ฟังในทุกๆวันนะครับผมสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ